การตื่นรู้คือเข็มสั้นนำทาง สู่จิตวิญญาณเบิกบานสดใสดนตรีคลื่นความถี่ปรับสมดุลใจ วางตัวตนไว้ ล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียว
สาส์นถึง Starseed ท่านคือไวรัสแห่งแสง ผู้มาเปลี่ยนโลกด้วยการเป็นตัวเอง ท่านเคยรู้สึกเหมือนมาจากที่อื่นหรือไม่ ความรู้สึกแปลกแยกที่ไม่ใช่ความเหงา แต่เป็นความรู้สึกเหมือนเป็นนักเดินทางในดินแดนที่ไม่คุ้นเคย ท่านอาจมีความฝันถึงดวงดาว มีความเห็นอกเห็นใจต่อทุกสรรพชีวิตอย่างท่วมท้น และมีแรงปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะช่วยเหลือและยกระดับโลกใบนี้ให้ดีขึ้น หากท่านรู้สึกเช่นนั้น จงรับรู้ไว้เถิดว่า ท่านไม่ใช่คนแปลก แต่ท่านคือ Starseed ดวงวิญญาณโบราณที่อาสาเดินทางข้ามจักรวาล มาจุติบนดาวเคราะห์โลกในห้วงเวลาที่สำคัญที่สุดนี้ ท่านไม่ใช่ผู้ลี้ภัย ท่านคือทีมปฏิบัติการพิเศษภาคพื้นดินแห่งแสงสว่าง ภารกิจของท่านคือการเป็นไวรัสแห่งแสง ภารกิจของ Starseed ไม่ใช่การใช้กำลังเพื่อต่อสู้กับความมืด แต่คือการปฏิบัติภารกิจที่ละเอียดอ่อนและทรงพลังกว่านั้นมาก นั่นคือการเป็นดั่งไวรัสแห่งแสงที่แทรกซึมเข้าไปในทุกอณูของโครงข่ายแห่งความมืดบนดาวเคราะห์ดวงนี้ ท่านแทรกซึมเข้าไปในสายเลือดที่มืดมน ในระบบที่กดขี่ ในมรดกทางวัฒนธรรมที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด ท่านไม่ได้ทำสิ่งนี้ด้วยการต่อสู้ แต่ด้วยการเป็น ท่านเป็นแสงสว่างที่ส่องเข้าไปในเงามืด และด้วยการดำรงอยู่ของท่าน เงามืดนั้นก็เริ่มสลายไปเองโดยธรรมชาติ ด้วยเหตุนี้เอง สนามพลังออร่าที่สั่นสะเทือนด้วยความถี่สูงของท่าน จึงดึงดูดผู้คนที่บอบช้ำหรือหลงทางเข้ามาหา ราวกับแมลงเม่าที่บินเข้าหาเปลวไฟ เพราะธรรมชาติของท่านคือการเยียวยา คือการมอบความรักและความเห็นอกเห็นใจอย่างไม่มีเงื่อนไข แม้บางครั้งอาจจะต้องแลกมาด้วยพลังงานของท่านเองก็ตาม การเดินทางสู่การตื่นรู้เมื่อการเยียวยาโลกคือการเยียวยาความหนาแน่นภายใน การเดินทางของ Starseed บนโลกใบนี้ คือการเดินทางสองชั้นที่เกิดขึ้นพร้อมกัน การเยียวยาโลกภายนอก และการเยียวยาความหนาแน่นภายในตัวเอง โปรดเข้าใจว่าความมืดมิดที่รุนแรงบนดาวเคราะห์ดวงนี้ ทั้งสงคราม ความทาส การใช้อำนาจในทางที่ผิด และมลภาวะต่างๆ ทั้งหมดนี้จะถูกกำจัดและทำให้เป็นกลางได้ก็ต่อเมื่อ พวกเราจำนวนมากพอได้ชำระล้างความมืดที่สะท้อนอยู่ในตัวเราเองให้หมดสิ้นเสียก่อน และนี่คือกระบวนการยกระดับหรือ Ascension ที่ท่านกำลังเผชิญอยู่ นั่นคือการเปลี่ยนแปลงที่ไม่มีวันสิ้นสุด จงยอมรับความจริงที่ว่าในจักรวาลอันไร้ขีดจำกัดนี้ ไม่มีจุดหมายปลายทางที่เรียกว่าการบรรลุธรรมขั้นสูงสุด มันมีแต่การเดินทาง การเรียนรู้ การประมวลผล และการหลอมรวมกับปัญญาที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆ อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ทุกความไม่สบายใจคือโอกาส ทุกสิ่งที่ทำให้ท่านรู้สึกไม่สบายใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องของโลก มันคือสัญญาณที่ชี้ให้เห็นถึงพื้นที่ ที่ต้องการการเยียวยาและความใส่ใจเชิงสติ มันคือโอกาสทองในการวิวัฒน์จิตสำนึกของคุณ เสียงร้องของเด็กน้อยภายใน เมื่อสิ่งต่างๆไม่เป็นไปอย่างที่ท่านหวัง และท่านรู้สึกกลัวหรือผิดหวัง จงรับรู้ไว้เถิดว่า นั่นคือเสียงร้องจากเด็กน้อยภายใน ที่ยังคงหวาดกลัวต่อความเป็นจริงของโลกใบนี้ หน้าที่ของท่านคือการโอบกอด และมอบความปลอดภัยให้แก่เด็กน้อยคนนั้น เมื่อความกลัวภายในสลายไป ความกลัวต่อโลกภายนอกก็จะหมดอำนาจลง การอัปเกรดครั้งใหญ่ เมื่อพิมพ์เขียวของมนุษย์ถูกเขียนขึ้นใหม่ ในตอนนี้ดวงวิญญาณ Starseed ทุกดวงกำลังอยู่ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างพิมพ์เขียวของมนุษย์อย่างเข้มข้นและรุนแรงที่สุด ร่างกายของท่านกำลังถูกปรับเปลี่ยนเพื่อรองรับคลื่นความถี่แห่งแสงในระดับที่สูงขึ้น ที่กำลังหลั่งไหลเข้ามาอย่างโลก แสงสว่างภายในของท่านกำลังขยายตัว หัวใจของท่านกำลังเปิดออกเพื่อรองรับความรักที่มากขึ้น โดยเริ่มต้นจากการมอบความรักนั้นให้แก่ตัวเอง ท่านถูกรายล้อมด้วยการสนับสนุนทั้งในมิติมนุษย์และมิติจิตวิญญาณ นี่คือช่วงเวลาที่สมบูรณ์แบบที่สุดที่จะเสริมสร้างศรัทธาให้กับตนเอง และในเส้นทางที่ชีวิตกำลังนำพา การชี้นำอันศักดิ์สิทธิ์กำลังนำทางพวกเราเหล่าตื่นรู้ไปสู่ความสุข ความเบิกบาน และการเติมเต็มอย่างแท้จริง โดยไม่ยอมให้ความกลัว รูปแบบเก่า หรือเรื่องเล่าในอดีต มาบดบังรับรู้ความเป็นจริงของเราอีกต่อไป สัญญาณที่บ่งบอกว่าท่านกำลังสร้างโลกใหม่ได้สำเร็จ ท่านอาจจะสงสัยว่าสิ่งที่ท่านทำนั้นได้ผลจริงหรือไม่ นี่คือสัญญาณที่บ่งบอกว่ากระบวนการสร้างสรรค์ความเป็นจริงใหม่ของท่านได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว นั่นคือ ท่านรู้สึกต่อต้านภายในน้อยลง และไม่ยึดติดกับผลลัพธ์ ท่านรู้สึกสงบขึ้น แม้ว่าสิ่งที่ปรารถนาจะยังไม่มาถึง อุปสรรคเก่าๆ และตัวกระตุ้นอารมณ์ผุดขึ้นมาบนผิวหนัง อย่าตกใจ นี่คือการที่ร่างกายของท่านกำลังเคลียร์พื้นที่ครั้งใหญ่ เพื่อรอรับการแสดงตัวตนดั้งเดิมของคุณ ท่านสังเกตเห็นความบังเอิญที่จงใจหรือ Synchronicity ทุกหนแห่ง ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขซ้ำๆ ข้อความที่สอดคล้องกัน หรือเหตุการณ์ที่น่าประหลาดใจ จงไว้วางใจเถิดว่า ความพยายามทั้งหมดของท่านในการยกระดับจิตสำนึกและคลื่นความถี่กำลังสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่อย่างแท้จริง แม้ว่าผลลัพธ์ที่จับต้องได้จะยังไม่ปรากฏให้เห็นในตอนนี้ แต่เบื้องหลังฉากนั้น ทุกสิ่งกำลังถูกจัดเรียงใหม่เพื่อท่านแล้ว เจตนาจำนงของท่าน การทำงานหนักของท่านกำลังจัดเรียงเส้นทางและประสบการณ์ของท่าน ให้มุ่งไปสู่สภาวะการเป็นอยู่ที่สูงขึ้น และนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกมากมายบนเส้นทางนี้ จงไว้วางใจในกระบวนการ เพราะยุคแห่งแสงใหม่ได้ถูกตกลงไว้ในเวลาแห่งจักรวาล ไม่ว่าอัตตาของคุณจะรู้สึกเป็นอย่างอื่นก็ตาม แต่โดยแท้จริงแล้วไม่มีสิ่งใดเลยที่อยู่นอกแผนการอันสมบูรณ์แบบนี้ เป็นอย่างไรบ้างครับ เพื่อนนักรบแห่งแสง เมื่อได้อ่านสารฉบับนี้แล้ว ท่านรู้สึกเชื่อมต่อกับภารกิจ และตัวตนที่แท้จริงของท่านมากขึ้นหรือไม่ และมีส่วนใดของข้อความที่สั่นสะเทือน และยืนยันประสบการณ์ของท่านในช่วงนี้มากที่สุด มาแบ่งปันกันนะครับ
ขอบคุณจากหัวใจสำหรับทุกการรับฟังและการติดตามจนจบการแบ่งปันในครั้งนี้ พลังงานดีๆ ที่ทุกคนส่งให้ผ่านการสนับสนุนในทุกรูปแบบ คือสิ่งที่หล่อเลี้ยงช่องของเราเสมอมาจริงๆครับ หากมีคำถามหรือแง่คิดที่อยากแบ่งปัน สามารถพิมพ์ไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ และสำหรับผู้ที่จะร่วมสนับสนุนการเดินทางนี้ต่อไป สามารถดูช่องทางต่างๆ ได้ในคำอธิบายใต้คลิปเลยนะครับ ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีนะครับ
สวัสดีขอต้อนรับสู่มิติที่ซ่อนเร้น Fifth Elements คือเพื่อนแท้ของฉัน เดินทางภายในยกระดับจิตวิญญาณ เชื่อมต่อพลังงานสู่กระบวนการตื่นรู้ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดสิ่ง ที่เราอัปเดต เนื้อหาใหม่ๆ จากช่องเรานั้นพิเศษ สดใหม่จากว่าเด็ด แด่ Lightworkers คุณเชื่อสิ่งใดศาสนาใดไม่สำคัญ หัวใจคือความรักเชื่อมโยงเราไว้ด้วยกัน พัฒนาจิตใจตนให้สูงส่งและงดงาม ค้นพบสัจธรรม ภารกิจของการเกิดมา การตื่นรู้คือเข็มทิศนำทาง สู่จิตวิญญาณเบิกบานสดใสดนตรีคลื่นความถี่ปรับสมดุลใจ วางตัวตนไว้ล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียว สวัสดีขอต้อนรับสู่มิติที่ซ่อนเร้น Fifth Elements คือเพื่อนแท้ของฉัน เดินทางภายใน ยกระดับจิตวิญญาณ เชื่อมต่อพลังงาน สู่กระบวนการตื่นรู้ สู่การตรัสรู้ สู่การตื่นรู้